สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel May mduckiiz นะคะ กับรายการแกะกล่องสุ่มซึ่งวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องสุ่มเสือนะคะ ตามคำเรียกร้องของคอมเมนต์แรกนะคะ ก็คือเสืออ้วนนั่นเองนี่ซึ่งเซตนี้นะคะ ราคา 1,950 บาทนะทุกคนจะได้ทั้งหมด 6 ตัวด้วยกัน แล้วก็นี่นะคะก็คือหน้าตาของเสือที่เราจะได้ แล้วก็เขาบอกว่าจะมี Hidden Edition นะคะ เป็นเสือลับ เป็นเสืออ้วนดำแล้วก็ตัวลับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเสือช้างนะคะ อุ้ยตื่นเต้นมากเลยอะแกะเลยดีกว่า
กล่องสุ่มเสือนี่เขาฮิตมากเลยนะใช่
ทำไมถึงฮิตอะ
น่ามันน่ารักด้วยแหละ
อ๋อ น่ารักใช่ไหมแล้วก็ปีนี้ปีเสือด้วยทุกคน ใครเกิดปีเสือก็จะต้องซื้อกล่องสุ่มเสือมาสุ่ม <laughs> นี่นะคะ แกะกล่องออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ เป็นแบบ pop-up ขึ้นมานะทุกคน กล่องข้างในเป็นอย่างไรเอ่ยอ๊บนี่ <laughs> รุนแรงรุนแรงจังนี่กล่องสุ่มเสือข้างในนี่เป็นสัญลักษณ์ของค่ายนะคะ เขาเขียนว่าค่าย 52toys เริ่มเลยนะคะ ไม่ช้าคลิปนี้ไปเร็วมากนะ เพราะว่ามีแค่ 6 ตัวเท่านั้น ขอให้เราได้เหอะจริง ตัวนี้ราคาแรงบอกไม่รู้นะ
น่าจะแรงนะเพราะว่าฮิตไง
โอ้โห ตอนนี้กล่องสุ่มของซีรีส์เสือนี่มากี่อันแล้วอะ
ตอนนี้ที่เห็นมันมีสองนะสองอัน
2 อันเนาะอันนี้คือเซตแรกนะคะ ที่เขาทำออกมาเป็นอ้วนเสือ เสืออ้วน เบอร์เลยดีกว่ามีการ์ด เราจะไม่ดูการ์ดเพราะว่าเราจะไม่ตื่นเต้นแอนแอนแอนชิปโอ้โหเปิดเลยนะคะ ตัวที่หนึ่งชะดึงโหเสืออะไรวะเนี่ยฮัลโหลใครดูออกว่ามันคือตัวไหนฮิปโปเขาว่าฮิปโป
แมวน้ำปะ เฮ้ย อาราปาก้า
เธอว่าอัลปาก้าเหรอสามารถหมุนหัวได้ทั้งหมด360องศาโคตร fierce
อีกข้อหนึ่งหมุนได้ไหม
อีกข้อหมุนได้ โอ้โห คอขาดไปเลยจ้ะ <laughs> มาเขาไม่ได้ทำให้หมุนฮัลโหล อันนี้คือเขาให้หมุนคอได้แค่นั้นทุกคน อย่าไปหมุนข้างล่างเลย ไม่งั้นมันจะไม่ตรงขั้นอ่ะเธอบอกเสืออัลปาก้านะ
เสืออะไร
เขาบอกว่าเสือแมวน้ำอ่ะ4 3 2 1แอนแอ
แมวน้ำ
นมันเขียนว่ามันไม่บอกอะทุกคน มันเป็นภาษาจีนอะแปลได้ปะ
มันเป็นอัลปาก้าแมวน้ำว่าอะไรมีขา
เอาเหรอแมวน้ำมีขาดีบ้าบอ อ๋อ เขาเขียนว่า tiger can be anything ประมาณว่าเสือสามารถเป็นได้ทุกอย่างนะคะ ซึ่งเสือเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวขอแปลมันต้องเป็นภาษาจีนตรงนี้แน่เลยบอกแก Fat Tiger Alpaca <laughs> สรุปเป็นอัลปาก้านะคะทุกคน ตัวนี้แล้วเขาก็มีตรงเนี้ยข้างหลังเขามีแบบว่าเหมือนให้เราลุ้น secret ว่ะ สแกนก่อนแล้วค่อยขูด เขาบอกว่า 100% winning rate สแกน แล้วก็เติมตัวหนังสือเข้าไป คุณอาจจะได้พบกับเซอร์ไพรส์ซึ่งยังไม่หมดอายุว่ะทุกคน เขาบอกว่าจะหมดอายุในวันที่ 31 ธันวาคมปี 2022พูดเลย เดี๋ยวเราอะค่อยมาใส่กันทีเดียวเว้ยว่าเราจะได้หรือไม่ได้
ไฟแดงมันเข้าหน้าเลยไปเนี่ย
เข้าเป็นผีดิบช่วงนี้ซอมบี้กำลังฮิตเราก็เลยเข้าธีม
แต่งหน้าแนวซอมบี้เหรอ
<laughs> น่ากลัวอุ้ย บ้าแล้ว เขาขูดจนมันขาดเลย
กากปะ
มันคือตัวอะไรวะเนี่ยเศร้าอ่ะอุบ้าเลยปวดหัวเลยตัวต่อไป <laughs> ขูดเพลินไปนิดนึงขูดจนโค้ดหายไปแล้วอ่ะเอาค่ะตัวต่อไปนะคะเป็นเสืออะไรนั้น ชดึงเป็นเสือ เสือหมูป่า อ๋อฐานของเขาคือแบบไม่ได้มีอะไรยึดเลยนะคะเหมือนวางไว้เฉยๆประมาณนี้นี่นะคะเสือหมูป่าหมุนคอได้ไหมดูดิ ไม่ได้นะคะได้แค่อัลปาก้า <laughs> แต่
เออเหมือนในแล้วจริงอ่ะชื่ออะไรนะ
จำไม่ได้มันมีตัวหนึ่งที่ตัวแดงๆตัวแดงๆเป็นหมูป่าตัวต่อไป
เออ
เริ่มอัน นั่นตัวนี้ตัวที่3ตัวอะไรเอ่ยอืดอืดอืดโอ้เสือฉลามคีบยาวเนาะเป็นฉลามแหละมีคลื่นมาให้ด้วยนะคะคลื่นน้ำโหก็เด้นี่คือเสือสามารถหมุนหัวได้ไหมไม่ได้
ดูตามันดิ
เฮ้ยตามันโบมากเลยอะตามันแบบลืมโตๆอะ
เออ เออตาแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะ
อันนี้ตาแบบเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์
เออไอตาปรือ
นี่ตาเขม็ง คนเราสามารถทำตาได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ทำดิ
ไม่ได้อะเนี่ยตาแบบเนี้ย ตัวต่อไปดีกว่าเสือช้างจะมาไหมนะ เสือช้างมาค่ะ ชื่อเฮ้ยหอยมาว่ะ
เสือหอยไข่มุก
จริงเหรอ
เออ
เสือหอยเชลล์เหรอเฮ้ย
ไม่ใช่
หอยสองอันเสือหอยเฮ้ยมันใส่ยากมากอะทุกคนจะใช้แรงแล้วนะ จะออกแรงแล้วนะอุ้ย
อุ้ยคือ
มันจะหักก็ดี
ไหนดูหน่อยแค่นี้แหละ
อ่ะเหรอ
ไม่ต้องเข้าไป
โอเคนี่ก็คือเสือหอยมุกนะคะนี่คือมุกทุกคนแล้วก็เสือโผล่มาจากหอยโอ้โห <laughs> คิดได้ไงเนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้ตาเป็นแบบไหน
ตาคล้ายๆกับตัวนี้เลย
แต่มันมองบนไหม
มองบนนี่ ไม่เขียนว่าเสือเป็นหอยพร้อมไข่มุก งงเลยงงใครเป็นคนคิดวะเนี่ยตัวต่อไปดีกว่าวันนี้จะได้เสือช้างไหมเนี่ยอุ้ยมันแลบมาตัวต่อไปชรึมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร
ไม่รู้
ค้างคาวแน่เลยวะแน่ เสือค้างคาวจ้า
เอ้ยตัวนี้น่ารักเนาะ
ตัวนี้น่ารักเนาะเออน่ารักอะตัวเนี้ยตาคล้ายๆกับตาเมื่อกี้เลยเว้ยตาแบบอัลปาก้าเป็นเสือค้างคาวนี้ไม่ต้องแปลนะ
แบบยังไม่ตื่น
เออไม่ต้องแปลนะอันเนี้ยเพราะว่ามันชัดเจนอยู่แล้วนี่เขามีแบบว่าภูเขาอะไรมาให้ด้วยนี่นะจ๊ะเป็นประมาณว่าบินได้นี่นะเอาท่านี้แล้วกันไม่ต้องไปทำอะไรกับมันแล้วนี่นะเสือตัวต่อไปดีกว่าตัวสุดท้ายแล้วแหละเอาจริงมันคือตัวสุดท้ายแล้วแหละรู้สึกหมดหวังกับกล่องสุ่มมานะจริง ตัวสุดท้ายเป็นเสือหุยเหมือนจะใหญ่เว้ยดูก่อนว่าเราเหลือตัวอะไรเราเหลือเสืออันนี้ว่ะเสืออะไรไม่รู้อ่ะดูไม่ออก
เรือแมวอ่ะ
เออเป็นไปได้เป็นเสือแมว จับดูนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แมวแน่เลยอ่ะแกะเลยดีกว่า
แล้วถ้าเป็นช้างก็ต้องอ้วนไง
มันก็อ้วนเหมือนกันเฮ้ย เแมวโอ้ เขานึกว่าตัวนี้คืองวงช้างเมื่อกี้มันดูแบบหางมันดูใหญ่มากเลยเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยช้างหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะเสือแมวเฮ้ยมันแมวจริงเหรอแกไดโนเสาร์แน่เลยตัวมัน
เออเหมือนทีเล็กอะ แขนสั้นๆอะ
แล้วดูหางเห็นว่าหางมันไม่เหมือนแมวเว้ยถ้าแมวมันจะหางเล็กกว่านี้มีอุ้งเท้าด้วยนะคะให้เราเห็น ตาคือขาวไปแล้วอ่ะหมดสติไปแล้ว <laughs> แปลกันนิดนึงไทเรนโนซอรัสเล็ก
ทีเร็กซ์ เสือเป็นอะไรก็ได้
ใช่เสืออะไรก็ได้งั้นเสือเป็นเก้าอี้ได้ปะ
ได้ เก้าอี้เสือ
เดี๋ยวคอลเลกชันต่อไปคอลเลกชันของใครดูอยู่เอาเป็นคอลเลกชันเฟอร์นิเจอร์ในบ้านแล้วกันนะคะเสือโซฟาเสือเก้าอี้เสืออะไรอย่างนี้หรอต่อไปเรามาลุ้นอันนี้กันดีกว่ามันคือโค้ดลับรหัสแดง
อย่าขูดแรงสิ
เฮ้ยอันนี้มันไม่เป็นไรแล้วเมื่อกี้มันแหลมไปโอเค ทีนี้เข้าแอปตรงไหนอะคะคือตอนนี้คือเขาบอกแค่รหัสใช่ปะแต่เขาไม่รู้ว่ามันใส่รหัสที่ไหนกล่องเล็กมันมีที่สแกน QR code แค่ข้างหลังตรงเนี้ยใช้ได้ไหมอะ
น่าจะใช่นะ
ลองก่อนนะคะลองก่อนสแกน ชึบคือ WeChat คุณจะให้ไปกรอกรหัสที่ไหนอะคะ พี่งงนิดนึง ทุกคนคือมันไปค้นหามานะคะว่ามันต้องใส่รหัสตรงไหนคือมันไม่มีบอกเลยนะคะทุกคนมันแกงเราแล้วอ่ะคือหาในเว็บของ 52toys แล้วก็คือภาษาจีนหมดเลยงงมากคือก็เลยไม่รู้ว่ารหัสตรงเนี้ยใส่ที่ไหนเหมือนกันเศร้ามากแต่ว่าที่รู้ก็คือตัวเสืออ้วนช้างอะที่เป็นตัวพิเศษอะคือถ้าเกิดใครได้อะคือมันจะได้การ์ดที่เป็นเสืออ้วนมาเว้ยแล้วเราก็เอาการ์ดนั้นอะเป็นแลกเสืออ้วนสรุปก็คือ
400 บาทเสียตังค์แล้วนะ
ไม่เศร้าขนาดนี้อะทำไมไม่แถมให้เลยเนาะใช่ไหม
เออ
สรุปก็คือเราไม่ได้การ์ดเสืออ้วน
สรุปก็คือรอบนี้เราก็ไม่ได้อีกแล้ว
ก็คือกินแห้วอีกแล้วทุกคนสรุปโค้ดตัวนี้ก็ไม่รู้ทำอะไรนะคะจบแล้วก็วันนี้นี่หนึ่งเสือทีเร็กเสือแบทแมนเสือหอยไข่มุกเสืออัลปาก้าอันนี้เสือหมูป่าแล้วก็อันนี้เสือฉลามบก
จบ <laughs> ฉลามบุก
สรุปวันนี้เราก็ได้เสือทั้งหมด 6 ตัวด้วยกัน เป็นเซ็ตกล่องสุ่มเสืออ้วนนะคะสำหรับวันนี้แม่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้เหมือนเดิมก็คือกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ไม่รู้ว่าเปิดกระดิ่งแล้วมันเตือนหรือเปล่าทุกคนไม่ขี้เกียจพูดแล้วไอ้เปิดกระดิ่งโอเคนะ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย